สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันกับผม พายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยครับ กับวิถีควายของคนเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะบรรยากาศตอนแลงๆ เด้อพี่น้องเด้อ ลมพัดวอยๆ กะเอาควายออกล่ามจักเล็กจักหน่อยนะครับ ก่อนสิเข้าไปกินหญ้าอยู่ในคอกนะครับ ที่เฮาตัดมาไว้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ตอนนี้ก็ข้าวก็บ่ได้เกี่ยว ยังได้ตัดหญ้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวยังบ่ทันได้มี นายังบ่ทันได้เกี่ยว ยังบ่ทันได้มีหม่องล่ามพี่น้อง เอา ก็สู้ๆ กันต่อไปนะครับ แต่ว่าก็ราคาช่วงนี้ก็เริ่มสิดีขึ้นแหละพี่น้อง ราคาควายก็เริ่มสิดี ราคางัว ราคาควาย เฮาอาจสิเห็นในเพจในช่องหลายๆ ช่องที่เพิ่นไปถ่ายอยู่นำตลาดนัดงัวควายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าดีขึ้น เอา จั่งใดก็สู้ๆ กันไปเด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆ กันไปสู่คู่สู่คนเนาะ สู้ต่อกัน สู้ไปนะครับพี่น้อง ได้เลี้ยงมาแล้วเฮ็ดจั่งใดเนาะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนแลงๆ ประมาณ 4-5 โมงแลงครับพี่น้อง คันฮอด 5 โมงนี่มืดละ 5 โมงกว่าๆ นี่เริ่มสิมืดละนะครับ มา กะนี่ครับ ส่งมอบภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมกันในมื้อนี้นะครับ ตัวนี้ มื้อนี้โคตรหลังจากที่แท้งไปนะครับ ก็ได้ผสมใหม่แล้ว ก็ได้ผสมใหม่แล้ว ตอนนี้ก็เบิ่งแล้วก็ยังบ่ทันได้ อันนี้อาจสิติดไปแล้ว หรือจั่งใดก็ติดตามกันต่อไปนะครับ คือประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะ คือประสบการณ์ของเฮาเนาะ เพราะว่าบ่รู้ว่าควายมันท้องหรือบ่ท้อง จักเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง ผู้มาผสมให้เพิ่นก็บ่ได้ตรวจท้องเบิ่งให้ซะก่อน เพิ่นก็ผสมเลย ก็บ่ได้โทษไผนะครับ บ่ได้โทษไผ แต่ว่าเฮาต้องรอบคอบอีกขึ้นกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็กว่าสิผสมได้ กว่าสิผสมติดเนาะพี่น้อง ติดแล้วก็มาแท้งอีก โอ้ย มันเป็นความผิดพลาดนะครับ แต่ก็สู้กันต่อไปนะครับ ส่งมอบภาพนี่ให้กำลังใจพี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศอันนี้ก็เป็นนาข้าวดำข้าวก่ำนะครับ ที่เพิ่นเกี่ยวขึ้นไปแล้ว แต่ว่าควายเฮามันก็เป็นควายแม่ลูกอ่อนแม่ม่าน เพิ่นว่าบ่ให้กินว่าซั่น เอา พี่น้องคอมเมนต์มาได้เด้อว่ากินได้บ่ เป็นพวกฟางข้าวก่ำข้าวเจ้าสำหรับแม่ลูกอ่อน นี่พี่น้อง ภาพบรรยากาศ ทางพุ้นก็เป็นสวนของเขาเนาะ อันนี้ก็เป็นไฮ่นาข้างๆ ไฮ่นาข้างๆ ของเขาที่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาไฮ่นี่เนาะ เฮาก็ได้มีหม่องล่ามจักเล็กจักน้อย ก็ถือว่ามันเป็นหม่อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิใส่อ้อยเพิ่นว่าเนาะ ก็สิบ่มีหม่องล่ามแล้วหม่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว จั่งใดก็เป็นกำลังเอกกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ กับภาพบรรยากาศวิถีของคนเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ส่งมอบไปพี่น้อง นี่เจ้าโบอิ้งนะครับ เจ้าโบอิ้ง พ่อพันธุ์ ก็สิได้ส่งคืนเพิ่นนั่นล่ะ <laughs> ส่งคืนเจ้าของเพิ่นแล้วเนี่ยพี่น้อง โอ้ ก็สิได้ส่งคืนเพิ่นแล้ว เพราะว่าเฮาก็บ่มีหม่องเลี้ยงคือเห็นนี่ล่ะพี่น้อง บ่มีหม่องเลี้ยงแน่ พื้นที่มันก็ซับเข้า แล้วก็งานเฮาก็มีเพิ่มขึ้นมาอีก มันก็เลยเป็นยาก ก็สิส่งคืนเจ้าของเพิ่น ก็บอกขอบบุญขอบคุณเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นเอามาให้เลี้ยง ไว้วางใจกันเนาะพี่น้อง กับแม่มณีโคตร เดี๋ยวคลอดก็ได้อีกลูกหนึ่งก็ส่งคืนเจ้าของเดิมเนาะ เพิ่นก็เอามาให้เลี้ยง ก็เฮาก็ได้ตัวแม่จบเจืออยู่พี่น้อง น้องปีใหม่นะครับ เอ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจั่งพบพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมพายุเขยภูไทกับวิถีคนควายของคนเลี้ยงควายลาพี่ลาน้องไปก่อน ขอบคุณขอบคุณที่พี่น้องเข้ามารับชมนะพี่น้องเนาะ เอ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับผม